สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในชุดเดิมตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้รบกวนลูกว่านะคะไปช่วยล้างเห็ด
ใช่เห็ด
ได้เห็ดมาเยอะเลยนะคะ
ใช่เห็ดนะ
ได้เห็ดมาเต็มเลยนะคะ เยอะมาก ยังไม่หมดนะคะ FC สุดที่รักค่ะ ใช่หมดเลยนะคะ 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 ใช่หมดเลย คุณแม่ชอบกินเห็ดนะเยอะมาก เยอะมากนะ เยอะมากๆเลย เยอะจริงๆ มาช่วยคุณแม่ล้างหน่อย มาช่วยคุณแม่ล้างเห็ดหน่อย อยู่ในถังก็มีนะคะ เต็มเลย ไม่ได้ถูกนะคะตัวนี้นะกิโลละ300 บาท
โอ้
โลละ300 บาท อยู่นี่ไม่รู้ว่ากี่โลนับไม่ถ้วนนะคะ ไปเจอแล้วเลือกซื้อเลือกซื้อไปเจอบนภูเขานะ
น่ารักน่ารักแท้
ใช่ อันนี้เทลงเลยลูก อันไหนที่มันกลัวมันแตกมาใส่ทางนี้ ก็เลยจะโทรหาลูกว่าลูกว่ามาช่วยแม่หน่อย กลัวไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ต้องล้างแล้วก็รวนไว้เด้ ล้างต้องรวนใส่หม้อไว้ถ้าไม่งั้นมันก็เสียนะ แล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นได้แล้วลูก เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็จะพาสองแม่ลูกก็จะพากันล้างเห็ดนะคะนี่ บอยน้ำดำโอ้เป็นอย่างนี้ทางน้ำดำ สองแม่ลูกกำลังจะล้างเห็ดนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆโอเค
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโง่ตายเลยเนาะ
พอได้โง่แล้วมันหลายเลย
ลืมเลย
ใครมาช่วยคุณแม่ล้างหน่อย ใครก็ได้มาช่วยคุณแม่ล้างหน่อย ใครก็ได้มาช่วยคุณแม่ล้างหน่อยครับ บินมาช่วยคุณแม่ล้างหน่อย ล้างเห็ดหน่อยนะคะ มันเอานะอยู่ในรถนะบางทีมันก็ฮ้อน
เออมันฮ้อนไง
ถ้ารถไม่แอร์นี่จะเละตุ้มเป๊ะ
เต็บเลย
โอ้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เห็ดตะไคร้นะคะ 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 เอาลงคู่เดี๋ยวมันมีเกลือมันจะละลายเร็ว เอาดอกมันบานมันใส่นี่
จ้ะ ไม่เคยล้างจักเทื่อเด้อแม่เด้อ มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเด้อ
นี่แต่แม่ก็จะกินไม่เคยล้าง
ไม่เคยล้างจักเทื่อเด้อ
เขาจะเอาเกลือใส่ เขาเกลือใส่มันก็จะ
มันยุบบ่แม่
ไม่ใช่ มันก็จะเปื่อยเร็วนะ เกลือใส่เห็ดนะ เอาเกลือใส่มันก็จะ
โอ
ละลาย้ไว
ดอกใหญ่ๆไง
ล้างดอกที่มันอันนั้นก่อน
ลืมเนาะน่าสิถ่ายรูปกับเฮ็ด
ฮะ
น่าสิถ่ายรูปกับเฮ็ด
แล้วกดอันนี้ก็ได้ถ่ายรูปกับเห็ดใช่ไหมเอาโทรศัพท์มาไหมล่ะ
เอามาอยู่
มาจะถ่ายให้ ยกถาดเลย
มึนตายเถอะเนาะลูกก็ได้
ถ่ายรูปกับเห็ดเยอะแยะมากมาย มา กล้องโทรศัพท์แม่กล้องนึงหาไปเจอ เมื่อตายมันยังมานั่งพากันนั่งล้างเห็ดเลย เทลงมันเลย
มึนตายเถอะเนาะลูกอันนี้ก็ได้
อ่ะ ยกโป้
น่าแม่น่ะ
จ้ะ อีกสวยงาม นะอยู่ทั้งพุ่นอีกเต็มเลย
เยอะแยะมากมาย
ในถุง ในถุงเยอะแยะมากมายไก่กอง
ได้แล้วล่ะแม่
อ่ะมีจุ๊บๆอีก วะ
มึนแต่เนาะ
อ่ะ
มึนแต่เนาะ
เยอะมากเลยนะคะ ข้าวน้ำยังไม่ได้กินนะคะต้องมานั่งล้างเห็ดอีกนะคะ ข้าวน้ำยังไม่ได้กินนะคะต้องมานั่งล้างเห็ดอีกนะคะ ขอบคุณลูกว่านนะคะที่มาช่วยคุณแม่
จ้า
เดี๋ยวแม่จะเอาดอกบานโอ้ดอกบานเลยค่ะว่าจะให้อ้ายได้เนี่ยว่าจะเอาลงให้อ้ายแต่ลืม ยากหลายลืมมาลง เราล้างดอกบานแล้วก็ต้มไว้ก่อน ถุงดอกบานเฉพาะถุงดอกบาน ถุงดอกจูมเฉพาะถุงดอกจูม วันนี้น้องก็ยังโทรมาโอ้แต่เก่าน้องเพิ่นบ่ได้หลานนะน้องกิดนะเพิ่นกะสิต้มแล้วส่งมาให้เอ้ยได้
อืม โอ้อันนี้มัน
งามเห็ดไคล เห็ดไคลนะคะเห็ดตะไคร้นะคะชื่อเห็ดนี้ชื่อว่าเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้นะคะหอมมากหอมหอมหอมอย่างกับครามเลยนะคะ
อืม
หอมมากหอมมาย เยอะแยะมากมาย อันข้าเจ้าดีใจดีใจชาวบ้านนะ
อืม
ข้ามโอ้โหนี่ลูกไปเลย
โอ้ คักขนาดเลยแม่
ใส่ละใส่กล่องว่าใส่ อีกแล้ว
เก็บ
หอมหอมเลยไม่ถ้าเรามีเวลาเราปิ้งยิ่งหอม ปิ้งเอานะแทนที่จะเอาไปลวนนะเอาปิ้งเอา เห็ดใคร เอาไปลงเฟซเลยลูกนะ
จ้ะ เห็ดใคร
ใส่กล่องมันอยู่ใส่ไปนี่
เอา บ่มี นี่นี่
ใส่
ตึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตึงถึง
โอเค ฟาดพูดภูบอกโมบักเตง เอาไปไว้ใกล้ๆนะ
ใหญ่สำนา กลมดิกดิก กลมดิกดิก
โอ้ ดูงั้น
พูดแม่ไปทางพูด
6 ทุ่มเขาสิแล้วป่ะเนี่ย ฮะ ได้ไปเต้นอยู่บ่มื้ออื่น
โอ้มือนี้ป่านหู
ครู ว่า
อัน หนูเราเอาอันกุญแจนะให้นางติ้ง
เออ
บอกว่า เอาติ้งเอาไป
เออ
นางติ้งมันละงงเอ้าคือเอามาให้หนูเออเอาไปโลด
ตอนแรกนะวะ
แล้วสิซอกไปวะนะ
ตอนแรกนะวะ
เพิ่นก็งงเหรอ ว่ากันสิตายโอ้เนาะ
จะม่วนอยู่ได้ละเบิ่งในคลิปกันเลย
อืม
ดูคืออะไร ดูแล้วจะบอกเขาแทน
อืมใหญ่ขนาดเลย
มันใหญ่แต่มันเท่าเด้ เราต้องเอาแบบ ธรรมดาคือต้องซื้อแบบนี้
อืม
เวลา เฮ็ดเท่ากับเฮ็ดปลาเท่านะเฮ็ดเท่ามันบ่แซ่บเท่าเฮ็ดปลาเท่า
อันนี้นะอันนี้คือแซ่
ใช่ ซื้อหลายผู้ปะลูกกระโดด มาเมานะมาใส่นี่น้ำลูกนะนั่นนะ
อะไรเนี่ย
อันน่ะ
เทเลยบ่แม่
ใส่ที่เลย
มันสิบ่
ไม่เป็นไร
โพ
ว่าเป็นยัง
โพบ่
เสื้อล่างเดี๋ยว ล่างบดีกับเฮ็ดนะ ล่างบดีกับเขาเรียกว่า ขึ้น
มันหืนเหรอ
มันเฮ็ดนะไม่ใช่มันเฮ็ดขี้ดินนะ
อืม
เอาล้างไม่สะอาดมันก็จะ มีขี้ดินนะต้องล้างให้มันสะอาด เขาบอกเขาล้างให้แล้วล้างให้แล้วบางทีมันก็ ไม่สะอาดนะ เราต้องเอามาล้างอีกก่อนที่เราจะลง อันนี้เต็มถังเลยนะคะเต็มถังเลยนะคะ ไม่ใช่พอด้ามพอดีนะเต็มถังเลยนะคะ เอาล่างถังนี้ถังนี้ถังนี้ก่อน
อืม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 
อันนี้แช่ไว้นี่ก่อน ล้างแล้วล้างแล้วค่ะ
ใส่นี่บ่
ล้างบอกล้างเราต้องจะต้องมี ถังน้ำที่มันสะอาดอีกถังหนึ่ง มาล้างน้ำเกลือออกนะ
อืม
อุตส่าห์โทรหาน้องเผือกน้องเผือกมันรู้ขับรถมืดๆลงเมื่อยสั่น รู้ว่าล้างแล้วลูกล้างตรงนี้อีก แล้วก็มาล้างตรงนี้ก็คือ เอาไว้ต้มเลย แล้วเราก็จะต้มเลย
เดือนบขสได้บาท อิ้วอิ้ว เคยเห็ดกันเคยเห็ด
บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดได้เหมือนลูกว่าเอ้ย
ได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดได้
ได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ด
เอ้ย สิเป็นลมสลบเหมือนในเวลา ข้าวน้ำไม่ได้กินนะคะวันนี้ไปทั้งวันเลยนะ ไปทั้งวันเลยข้าวน้ำไม่ได้กินนะคะ แล้วล้างเห็ดเสร็จก็ต้องไปต้มเห็ดก่อนนะคะต้มเห็ดเสร็จก็ต้องกินข้าวเย็นก่อนยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เตือนแล้ว คลิปเห็ดไข่ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ